เราเป็นฝ่ายยอมเขาทุกอย่างนะคะ ยอมที่จะดึงเขาไว้ ยอมที่จะไม่ให้เขาเลิกลาจากเราไป แล้วก็ยอมให้เขาว่านะคะ ยอมมากจนเกินไปขนาดนี้ทำไมเราถึงไม่ได้ใจเขากลับมา นั่นเป็นเพราะว่าวันนี้ค่ะ คุณ ได้ทำให้ตัวคุณนะคะอยู่ในสถานะที่เป็นรองนะคะ คนเราอะค่ะ ถ้าเราอยากจะได้ใจใครกลับมาค่ะ เราอะค่ะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นฝ่ายยอมมากเกินไปค่ะ แต่สิ่งหนึ่งอะค่ะที่คุณควรจะทำนั่นก็คือการใช้จิตวิทยาที่ไปกระตุ้นประสาทสัมผัสนะคะ โดยเฉพาะผู้ชายอะค่ะเขาจะมีความรู้สึกนะคะฮอร์โมนของการเป็นนักล่า และสิ่งเหล่านี้ค่ะ ถ้าผู้หญิงอะค่ะไปกระตุ้นถูกจุดนะคะ มันจะทำให้เขาค่ะเป็นฝ่ายที่อยากจะวิ่งกลับมาหาคุณ โดยที่คุณไม่ต้องดราม่าหรือเป็นฝ่ายยอมมากจนเกินไป เพราะการที่คุณยอมแบบไม่ถูกจุดนะคะมันจะกลายเป็นว่าคุณนะคะขาดเสน่ห์แล้วก็ดูเป็นของตายในสายตาเขา ไม่ว่าจะหันไปทางไหน หรือเขาทำผิดอะไรหันกลับมา คุณก็ยอมเขาไปซะหมด แล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าช่องทางไหนอะค่ะ ตรงไหนคือระหว่างการยอมและการใช้จิตวิทยา เพราะว่าบางคนนะคะไม่เข้าใจอะค่ะ ก็จะเข้าใจว่าการใช้จิตวิทยาทางคำพูด เป็นการยอมมากเกินไป ซึ่งจริงๆไม่ใช่ คุณจะต้องไม่ยอมเป็นของตายในความสัมพันธ์ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ของชีวิตคู่ จะต้องทำให้เขารู้สึกว่าอยู่ใกล้คุณ แล้วคุณเป็นคนที่น่าค้นหา มีเสน่ห์ ไม่ใช่คนที่จะยอมอะไรง่าย ๆ แต่ก็ไม่ได้แข็งขืน แล้วก็ไม่ได้ดูทำให้เขารู้สึกว่าเขากดดันนะคะ สิ่งตรงนี้ค่ะ มันเป็นความยืดหยุ่นและเป็นเสน่ห์ที่ทำให้สามารถมัดใจเขาได้ และเป็นสิ่งที่ภรรยาทุกคนควรจะต้องรู้เนาะ เพราะว่าเราเป็นชีวิตคู่เขาเราต้องอยู่กับเขาไปยันแก่นะคะ สิ่งนี้หลายคนไม่ทราบนะคะ ก็ถ้าเรายังไม่รู้ว่าวันนี้เราไม่รู้อะไร สิ่งนี้ทุกอย่างเราเรียนรู้ได้เพื่อตัวเรา เพื่ออนาคตของเราเพื่อชีวิตคู่ที่ดีอ้อมีคลาสเวิร์กช็อปนะคะ ที่เป็นที่ปรึกษาให้กับพี่ๆที่วันนี้เรารู้สึกว่าเราเจอทางตัน เรารู้สึกว่าเราไม่มีความสุขเลย เราหาทางออกไม่ได้ มาร่วมพูดคุยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังเผชิญหาตอนนี้นะคะ